เวลาประมาณเกือบเกือบเที่ยงนะครับ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ วันนี้มาสำรวจตลาดที่เซียร์รังสิตกันนะครับว่าสภาพของเซียร์รังสิตวันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ บรรยากาศก็จะดูเงียบเหงาเงียบเหงาพอสมควรนะครับ ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นฟู้ดคอร์ทหรือยังไงไม่แน่ใจนะครับ เขาห้ามเอาของกินเข้ามาด้วย บรรยากาศข้างนอกเหมือนจะฝนตกพรำๆนะครับ เค เอฟ ซี หรือเปล่าวะ Ready Set Go นะครับ เหมือนจะเป็นมุมชิวๆนะฮะ แต่ว่าไม่มีคนเลยนะฮะ เงียบเหงามาก เราไปดูในห้างกันดีกว่านะครับ อันนี้จะเป็นชั้นหนึ่งนะครับ ถ้าดูไม่ผิดนะฮะ มีร้านโมเดลนะครับของทามิยะ Office Pro Oppo ร้าน เจ ดี นะครับ ก็น่าจะปิดนะฮะ ข้างหน้าก็จะมีบานาน่ากับหัวเว่ยนะครับ ฝั่งนี้ก็ปิด ห้างนี้เขานิยมขี่สกูตเตอร์กันนะครับ Lenovo นะครับ Lenovo มีร้านปิดนะครับ แล้วก็พื้นที่โล่งๆอยู่หลายร้านเลยนะครับ มีคล้ายๆฟู้ดคอร์ทนะครับ แล้วก็พื้นที่จัดงานอยู่ตรงกลางนะครับ มีหลวงพี่มาฉันด้วย กาดด้านบนนะครับ มีร้านของกินอยู่หลายร้านนะครับ ด้านบนนะครับ มีชาวต่างชาตินะครับ มาเดินกันด้วยนะครับ มีอาหารหลากหลายนะครับ ที่นี่น่าจะเด่นเรื่องฟู้ดคอร์ทนะครับ เพราะว่าสังเกตว่ามาทีไรก็ฟู้ดคอร์ทก็จะคึกคักนะครับ ข้างบนก็จะเงียบๆหน่อยนะครับ มีอมรนะครับ แล้วก็มีพวกร้านอุปกรณ์ไอทีนะครับ ร้านขนมเบื้องนะครับ มีร้านอุปกรณ์กรอบรูปนะครับ แล้วก็ร้านเสื้อผ้าด้วย เห็นเขาจัดงานอยู่เรื่อยๆนะครับที่นี่ จะเป็นกุยช่ายเหรอฮะ กุยช่าย ข้าวราดแกงก็มีนะครับ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำข้าวขาหมูนะครับ แล้วก็อาหารพวกยำต่างๆนะครับ ร้านบะหมี่ ร้านของทานเล่นนะครับ ก็จะมีร้านของฝากด้วยนะครับ ตามสภาพไปนะครับ ก็จะเป็นงานฟิลโอท็อปนะครับ มีทั้งของกินของใช้นะครับ ยี่สิบเก้า กันยาถึง แปด ตุลานะครับ ไอ ที City ก็มีนะครับ เครื่องเสียงนะครับ มีให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับ ที่ เซียร์รังสิตนะครับ ก็หน้าตาก็สวยงามตามท้องเรื่อง
ครับผมป้า
แล้วจะเป็นเกี๊ยวซ่านะครับ
ครับ ชิ้นละสิบบาทครับ
ขอบคุณครับ ครับหมู นี่น่ากลิ่นหอมมากเลยครับ คุณนายกำลังเลือกก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับ ข้างบนยิ่งเงียบใหญ่เลยนะครับ มีร้านปิดเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็ <coughs> ปิดกันไปเยอะเหมือนกันนะครับ นี่ขนาดเซียร์นะครับ บางห้างอาจเจ๊งเลยนะฮะ ก็จะเป็นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ต่างๆ อุปกรณ์ไอทีต่างๆนะครับ นี่จะเป็นบริเวณชั้นสองนะครับ มีอุปกรณ์ไอทีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เป็นบรรยากาศเรียลไทม์นะครับของ เซียร์รังสิตนะครับ วันที่ สี่ ตุลาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็มีร้านค้านะครับ ปิดไปเยอะเลย จะไปหาของกินก่อนนะครับ ข้างล่างก็น่าจะปิดเยอะอยู่นะครับ พาไปดูชั้นล่างกันดีกว่าครับ น่าจะเป็นชั้น G หรือชั้นหนึ่งไม่แน่ใจ น่าจะเป็นชั้น G นะฮะ ร้านจิ๊บมีเก้าอี้สวยๆเยอะนะครับ เดินทะลุร้านดีกว่า อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็จะมีร้านซ่อมมือถือร้านฝากมือถือต่างๆนะครับ บรรยากาศชั้นนี้น่าจะเป็นชั้นล่างนะครับ ดูจะคึกคักกว่าชั้นด้านบนๆนะครับ อืม ร้านรองเท้าด้วย ข้างหน้าจะมีสตาร์บัคอยู่นะครับ แล้วก็บานาน่านะครับ ยังมีร้านหนังสืออยู่นะครับ กลับมาที่จุดตรงกลางนะครับ บริเวณจัดงานนะครับ เราเก็บบรรยากาศของเซียร์รังสิตวันนี้มาให้ชมพอหอมปากหอมคอนะครับ ถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับ สวัสดีครับ